กราบสบายดีพี่น้องสบายดีเด้อสบายดีเบิดสมองสุบอนพี่น้องเอ้ย ตกกะอย่าขูดเลิกไรตี้เสียดายตีนมันบักใหญ่นะ
งามแท้
ยังสิไปอยู่ได้ตอนเพล
โอ้
เพราะว่าเฮ็ดมันหากำลังปูรูเนาะลอยเนาะ พี่น้องไม่ใหญ่
สบายดีพี่น้อง
ถือข้าวซ้ำใหญ่มากผู้ลูกไผ่ถือข้าวซ้ำหน่อยบ่นะคักพี่น้องเอาข้าวซ้ำใหญ่มากมึงดู
งามใหญ่ มาล่างมาเห็ดใจ
พี่น้องมาเบิ่งเฮ็ดนำกันพี่น้องหอดเทือนหอดซ่านนะพี่น้องเอ้ย หลังจากปิดคลิปหาเฮ็ดไปแล้วก็มาเปิดคลิป เอาเฮ็ดมาเฮือนต่อพี่น้อง พี่น้องเบิ่งได้ซองกระตาสามกระตาทั้งกระตาปลาแหลพี่น้อง เฮ็ดสามหมู่สี่หมู่เนาะ ถ้าเก็บผู้เดียวน่ะเมื่อยพี่น้องเอ้ยบ้านนี้ยังบ่ได้มาหอดเฮือนบ่ทันได้แล้วซ้ำน้ำมวยจนบ่ได้ถ่ายคลิปให้พี่น้องเบิ่งยามบ่ทันพี่น้องเอ้ย เก็บเห็ดจนส่งขาดพี่น้องกางเกงขาดน้องจักรจันทร์นะเห็นแต่บ่กล้าทวงพี่น้อง <laughs> น้องมวยคิดว่ามันขาดบ่ใหญ่พี่น้องเอ้ยสิพาไปเบิ่งซะดอก โพดโพ เก็บเห็ดยามบ่ทันกันจะว่าส่งขาดกับบ่ฮู้เมื่อพี่น้อง นี่แหละพี่น้อง ส่งที่น้องมวยถือไป ขาดใหญ่บ่ใหญ่ก็ให้พี่น้องเบิ่งน้ำกันโลด อย่าว่าสั่นว่าสีเด้อพี่น้องถ่ายส่งให้เบิ่ง อย่าให้หูว่า ส่งน้องมวย <laughs> พี่น้องเอ้ย ส่งขาดไปตัวหนึ่งเก็บเห็ดมวนโพดโพ ได้เก็บกรุ๊บพี่น้องเอ้ยมาหอดอันไก่เฮือนก็ได้เก็บกรุ๊บจะกรุ๊บผู้ใดพี่น้อง
นี่แหละ
มาเอาให้ขอกินละ อีอีนั่นกินตัวใด
มีน้ำยังปะ น้ำไก่บ่หรือน้ำปลา
บ่จักดอกผู้ขายเออ
ไก่บ่
ฮะ
ซื้อตลาดก็พี่น้องไอ้หิวข้าว อ้าปลาดุกทงแนวใดอะนะ
ต้องหาพันกีบ
อืม จะสิเอายังอยู่แม่ บ่มีมีน้ำเนาะเดี๋ยวนี้เขาบ่ค่อยเฮ็ดบ่หรือแนวใด เออ โอ้มีผักถอผักเทียมอีก จะบ่เอายังวะ ข้าวจี่ขายก่อนอะไร
สามก่อนสิบพัน
อะละเงินไปไอ้
ปลาสิกินอยู่บ่เนาะข้าวจี่นี่
เอาได้ดอกพันข้าวฝากไว้
นั่นนั่นขนมกรอบๆนั่นฮะมันหนักเนี่ยไทยเดือนมันยาวๆน่ะ
อันนี้ มันหวาน
มันหวานมันหวานหมอเอาให้ลูกตัวอย่างมันเป็นคำ
อ่ะก็เป็นแบบมา
คือบ่ค่อยเห็นน้ำตาลได้แต่ก่อนน่ะน้ำตาลจนว่า คุ
เนี่ยมันเป็นวัด เป็นวัดแบบเป็น
อีพอคือสิกินบ่ได้ดอกเนาะหวานนี่
เจอมาก
ฮะ บ่ซื้อได้มาแล้วพูน หัวหน้าใหญ่มาแล้ว ฮันสิมาแต่ไกลอีก <laughs> โอ้บ้านน่ะสิบ่ซื้อสิมาแต่ไกลอีก <laughs> นั่นนั่นนั่นบ่ทันได้จอดรถอีช้างซ้ำ
ซื้อบ่ได้ดอก
พูนโตนแล้วโตนแล้ว <laughs> สบายดีปะลูกเลยบ่ พี่พี่พี่สบายดีถ้ามีลูก พี่ สบายดีป่ะลุง เออเลือกได้บัดนี้ หาเลือกใส่ร้อยสิเอาหยัง สาว
พอห้อนนะลูกพอห้อนไปได้ดอกเนาะห้อนเนี่ย ห้อน
โอ้เสียง <laughs> เอายังลูกพอให้มันในขนมขนมมาได้
มันมีงานได้นะ
ใช้ลูกสิเอาตัวใด เอาโอ้ยเสียผักเทียมนะบ่ พูนใส่หลาพี่น้อง
ก่อนลูกก่อนพอเลือกก่อน
ดี <laughs> ดีสามเถื่อสี่เถื่อยังบ่ได้ยังอยู่บ่ลูก <laughs>
น้อยนี่
เอาตัวนั้นแหละมันบ่หวานบ่ได้ดอก
นี่จะเนื้อแข็งๆเนาะ นี่บ่
อืม
มันกินได้บ่มแข็งแท้
จักแล้ว
นี่ผักกาดผักกำผัดหมี่
อย่าเห็ดของเพิ่น
นี่เอาของกำนี่เป็นยัง
ผู้ผู้ขั้วใส่วุ้นพี่พี่พี่
มันนี่มันกินเนี่ยมันกินได้นี่
พี่เห็นแล้วพี่
ฮะ
พี่เพิ่นเปิดเห็นแล้วพี่
มียัง
นี่
เออ
วุ้นบ่ แม่นบ่หรือน้ำซื่อๆ
เออมันเป็นนั่น
บ่เอาตัว
โอ้
สิเอาตัวนี้ลูก สิเอาอันนี้บ่ เออเออเออเพิ่นยังเอาให้อยู่
มันเป็นยังก่อนนี่
ก็ได้พี่โป้บ่ได้เอาเอาพี่โป้ได้ตัวนี้
ตัวใหญ่ๆนี่อิหยังอันวุ้นบ่หรืออิหยัง
เออวุ้นบ่เพื่อ
อันนี้ก็บ่แม่นวุ้นเป็นน้ำซื่อๆ
เออเป็นหน้ามีวุ้นน้ำเดินเป็นนั่น
เออตัวน้ำมันแล้วมันจะหมดครับ
แล้วเอาตัวนี้ละ แม่เท่าไรลูกเออเท่าไร เออเพิ่นเอาให้อยู่ลูก โดยว่าดู โดยก่อน
อ่า
อันนั้นแม่ลูกถูเจ้า
ถูเอาซะลูก
เออถูแจ่แล้วเจ้าสิเอาหยังเจ้า
หมอบ่เอาดอก
บ่เอาบ่ ไปเอาไปให้แม่ใหญ่พุ่น
โอ้ยบ่ทำได้ฮ่าฮ่า
ของน้องจักรจันทร์พี่น้องพากันขูดเจ้าไผเจ้ามัน บะสั่งไปน้ำลังพี่น้อง ได้กระตาเป่ามา
เด้นะ ตาเป่า ไปเบิงบ่อนประสานเก็บเมื่อวานนี่ไปเบิงรถป้าโทน้องมวยมาเห็นว่าเขาเอาโจกขุดบ่ว่าซั่น
ซีมึงดูหำหน้ามันแสบบ่
ยากเนาะอันนี้ก็ได้
ยังล่ะ
โอ้ยมันบ่ยากมาให้ข้อยไขเบิ่งดู
จับเทียบตรงนั้นยัง
อ่ะลูกอ่ะ
กูกับใคร ผู้ซ่านก็เกือบต่อนำเอื้อยนี่ก็พวกนี่ไปเอาบัด
พี่น้อง
ไปให้หมูใส่แน่
ขูดทางก็ได้สำนี้พี่น้อง
อย่าให้ลูก
มันบอกว่ายี่มันจะกอด
เอื้อยถ่ายคลิปอยู่อย่า ให้
มันจะกอดน่ะ เอาไปซื้อให้ใหม่
นี่นะซูไปเห็นดอกน้อยเนี่ยนี่มันก็ ถ้ามันสูงเนี่ยนี่พ่อเอาอยู่หน่อย
เออ
เห็นเห็นเห็นในบอลป้าแหละเอาให้แน่
ตัว
บอล
ตัวเราเห็นทางอันนั้นมีแต่ดอกใหญ่เนาะเลยเนาะ
เชียร์ยัง
บานกับบาน บ่ได้บานแห้งนะพี่น้อง
กินข้าวนะลูก
ฝนตกมาโหลด
ขัดไปพ้อหมู่นะฝนบ่ตกนะพอดีล้างม่วน
บ่
เออ
พอดีอันว่าไงพอดีมันบานเข่งเนาะ
อืมพอดีเฮาลูบล้างลูบล้างโลด อันนี้เพนว่าเลือกเอาหมอจันเพิ่น เห็นแล้วก็อิหยัง
นี่เด้นี่เนาะนี่เบิ่งนี่
เห็นแล้วก็สะออนเก็บเอาเก็บเอา
ตัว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 ว่าแหล่แหลนเขาว่าบ่ทันนะนะเราจะเห็นหันเด้
อ่อนเลย จูมบ่
ข้าวอะไรหัว
อืม
ดอก
นี่ใช่นี่ใช่ดอกมันอยู่ใช่พอก็ไปหมู่บดแดง
ดูกระตาพี่แล้วบ่
บัดไปพ้อหมอจันไปพ้อบัดแลนมาบ่มีบ่อนนั่งบัดนี้ <laughs> เออพาพากันหัวควันกันพี่น้องเอ้ยเก็บเห็ดปวก
ป้าบ่ แล้วเพิ่นเฮ็ดจังได๋เพิ่นบ่มีบ่อนนั่งนั่น
มันก็มีอยู่เห็ดปวกทางหลังอะเราบ่เห็นครับ พากันไปหมู่เขาอันผุ่มเดียวกันกับหมอจัน
มันผัดลาย
เออ
โอ้ยอย่าไปเด้เออนี่นะนี่แม่แม่สิแม่นี่แล้วนี่น้องมวยเว้านะ
อืม
โอ้ยแต่แม่นเอามา
แบบหลังมันบ่เป็นสีขาวเลยนะหลังมันน่ะเป็นสี
เห็นว่าสิ
สี
อัน
กิน
น้ำตาลแหละ
เออ
กูเมื่อยโลดคันว่าแน่นี่บ่กินเลย
น้องมวยยังสิไปหล่ออีกบ่น้องมวย
พังเบิ่ง
ป้านี่บ่พังแล้วมีแต่ไปได้กินข้าวกินน้ำแล้ว
โอ้ยป้าให้มันพ่นอีกอีกก่อน <laughs> ให้มันสิช่วยๆก่อน มันพ่นกว่านี้ก่อน
เอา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 
แม่แม่ยุ่งบ่กินลูกอย่า
เอาให้มันเล่นเลยนะ
ให้มันเลยแม่
เอาให้อยู่มันทางนี้
ยินกะยามันอันละพันกีบหนึ่ง
มันเหียแล้วกูเอา
เนี่ยท่านจัวเด็กน้อยมันกับผู้ใหญ่กับผู้ให้หญิงให้ยังจังดิ
แซ่บบ่ลูก
เด็กน้อยมันกับหญิงสัตว์
โหเย็นแล้วก็ใส่จอแล้วก็กิน แซ่บบ่ลูกล่ะ
เธอลงมาเดี๋ยวลงอีกทาง
นี่แล้วเขาเอาเราตายนะเอื้อย
เออน้อยอหลีนะฮะ
มันมันยุ่งบ่ชู
ฮะ
อีหยังอัน
น้อยอหลีนะฮะบ่แม่น
แต่ไม่ปวดแกน้อยเนาะ
ยุ่งบ่ อืม
ป้ากับโบสะออนดอกไปเบิ่งก็อยู่นะหันนะนี่แหละนี่แบบนี่แหละ
อืม
โอ้ย ป้าก็เห็นวันป้าหักบ่เอา
เห็นหมูแหลกเนาะลอยเนาะดอกบักใหญ่ตั้งสงูเสาเหงากันอยู่
อืม
เธอเห็นในอันบันหักนะ
มีไสบ่ ตัวเห็นหมูแหลกหั้นเด้เข้าไปในดอนนาปะแลนะ
เออ ตาบอกเฮ็ดกินบอกเฮ็ดกินเลย
อืม
ตัวนี้ตีนมันค่ะไอ้มันอะไร
อีนั่งกัน
ไก่นี่คือสีอันนั้นอยู่เนาะ
แล้วไอ้น้องเครื่องต่อให้แล้วแสดหาเบิ่งไอ้เคนเด้อ ไอ้เคนโทรมาไอ้เคนมีงานแล้วฮะ
อืม
อย่าเฮ็ดลูกหลานอย่าเฮ็ด
ไป ในเล่กับผมมาซื้อเนาะ
เฮ็ดนี่
เออดอกน้อยๆนี่
ซื้อก็โลดถือบ่จ๊ะ
สองร้อย
อืม
เขาก็ขาย
โอ้ยก็บ่ถือเลยสองร้อยเนาะ ธรรมดาเออนี่นะแม่ถ้าเป็นพ้นบ่ตกใส่ก็สิโอเคอยู่ดอก
ฝนตกเมื่อคืนนี่โอ้ยเนาะ บัดนี้พันมันก็บ่ได้หกปานใดเด้ปะ
อืม
ในบ่อนจะว่าพระก็ไผอันไปนั่นก็ไผสังไผไปน่ะเด้
เจ้าเสียงหั่นนะบ่
อ๋ออ๋อฮู้แล้วฮู้แล้วบ่เอื้อ
เออ
บ่เขามาเบิ่งเนาะ
เคยเอาเอื้อว่า
อืม
ทำไม
เขาบ่ได้นอนบ่จ๊ะ
เนี่ยเขาเจ้าหน้าเขาอยู่นะหาเขาบ่ได้นอนหน้า
จักเด้
นอนเขาหักยังน้ำหายน้ำหน้าเขา
ด้านหน้ายังเราแล้วแต่เฮิงเคี้ยวงามกระโดดหน้าเรา
เละเอาเลยได้ไหม
เขาก็นอนเทิงหมดเลย
หน้าผู้ใหญ่เครือนะแม่
อาจจะเกลือนะ
อืม
จักเลย
จาง
บ่แซ่บบ่ลอยข้าวปุ้นอันนี้
บ่ทำละ
อืม
บุญนะแซ่บ
แซ่บบ่เออน้ำไก่พอกินไข่กว่าน้ำปลาอยู่เนาะ อะไรพี่น้องน้องมวยก็สิได้ไปหาขูดตีนเฮ็ดแล้วพี่น้องเอ้ยเพื่อขูดแล้วนี่ก็ช่วยเติบ พอกันคลิปหน้าพี่น้องประสากนะยังสิไปอีกพี่น้องเอ้ย
สบายดี ไปอีกแล้วไปสร้างบ่ได้ น้องจักรจันทร์ได้
พอกันคลิปหน้าสบายดี